จากเด็กอ้วนสู่ผู้รักษาประตูอนาคตไกล ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับเจ้าบอย ฤทธิศักดิ์ กัลยา บอยเกิดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2007 บ้านหลุงประดู่ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันมีอายุเพียง 15 ปี โดยมีส่วนสูงถึง 191 เซนติเมตร เดิมทีบอยเป็นเด็กรูปร่างอ้วน และได้เข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรนครราชสีมายูไนเต็ด ตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นอกจากจะฝึกซ้อมฟุตบอลแล้ว บอยยังรับบทบาทเป็นทั้งเด็กเก็บบอล เด็กส่งน้ำและเด็กซักผ้าในทีม แต่ด้วยใจรักและความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนกับพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ที่เป็นไอดอลของเขา จึงฝึกซ้อมอย่างหนักจนน้ำหนักลดลงกว่า 20 กิโลกรัม และได้เล่นฟุตบอลให้กับโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม ด้วยความที่เจ้าบอยเป็นเด็กมีวินัย ขยันและตั้งใจฝึกซ้อม ประกอบกับพรสวรรค์และหน่วยก้านความสูง เขาจึงถูกสโมสรดันให้ขึ้นไปเล่นในชุดใหญ่ ด้วยวัยเพียง 14 ปี ในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ที่ผ่านมา และมีโอกาสได้ลงสนามไปหนึ่งนัดในศึกไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จนในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้อุ่นเครื่องกับสโมสรนครราชสีมายูไนเต็ด ซึ่งในเกมนั้นเจ้าบอยได้โอกาสได้ลงสนามไปเฝ้าเสา และฟอร์มการเล่นรวมทั้งหน่วยก้านความสูงของเจ้าตัว ไปเข้าตาบิ๊กเป้ รณฤทธิ์ ซื่อวาจา ผู้อำนวยการสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด จึงชักชวนให้เจ้าตัวไปทดสอบฝีเท้ากับทีม และโอกาสในครั้งนี้จะทำให้บอยได้เรียนรู้และฝึกฝนกับยอดโค้ชผู้รักษาประตูอย่างนิพนธ์ มารานนท์ ติดน่องส่องสนามขอเป็นกำลังใจให้กับบอย ฤทธิศักดิ์ กัลยา และขอให้ประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้